สวัสดีครับ วันนี้เป็นกระไหล่ทองพิมพ์เล็ก เหรียญสวยครับ ผิวหิ้งผิวเดิม สภาพเก็บได้ดี ชื่นชมเจ้าของเก่านะครับ เก็บได้ดี เป็น พิมพ์เล็กกระไหล่ทองที่ ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ที่สวยๆแบบนี้ เห็นตัวตัดไหมครับ มีห่วงมีอะไรดีมาก น่าเก็บน่าใช้ครับ ใครสนใจพิมพ์เล็กแบบนี้ ติดต่อได้ ทาง ID Line นะครับ เบอร์โทรของผม บ้านเขียว ทางบ้านฟ้าก็ได้ครับ เหมาะสำหรับข้าราชการ ทหารตำรวจครับองค์นี้ น่าเก็บน่าใช้ สนใจติดต่อได้นะครับ